เตรียมมาให้ด้วยสองถุงค่ะ เม็ดกระถิน <laughs> ของชอบของชอบ เดี๋ยวมาเอานะ เก็บไว้ให้ด้วย ตลาดวันนี้คนเยอะมากค่ะ โอ้วันนี้เต็มไปหมดเลย ตลาดวันนี้นะคะ อือหือ แหนมนะคะเนาะมาแควน ตลาดนี้ของกินเยอะเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยเนี่ย อืม เดินเดินเดินหาของกินจ้า อันนี้เราก็จะไปเดินไปดูก้อยนะ มีก้อยกินด้วยนะคะ มีทั้งลาบมีทั้งก้อย โอ้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแม่ค้าขายมะพร้าวอ่อน สองสองสามจานเหมือนเดิม อืม
สามจานเหรอแม่
จ้าจ้า
สักครู่
อืม นี่อะไรเนี่ยข้าวเม่าเหรอมาขายข้าวเม่าก่อนเอาเร็ว อะไรนะเขาเรียกอะไรนะข้าวเม่า
กล้วยไข่ข้าวเม่าจ้ะแม่
อ๋อกล้วยไข่ข้าวเม่าใช่ไหม อืม ฮะ
หัวใหญ่ๆไข่เยอะๆเลย
โอ้ ทำไมหัวใหญ่ๆ เยอะๆโอ้
ไม่ได้ขายเลยแต่ให้เยอะๆเลย
อ๋อเหรอ
กลัวไม่อิ่มกลัวลูกค้าไม่อิ่ม
พอ พอได้ขายบอกว่าหลุด พอดีมันจะหลุดมือเราไหมเนี่ย หัวใหญ่ๆไข่เยอะๆพนวะ
หัวใหญ่ไข่เยอะเยอะ
เออ
น้ำตกลาบหมูลาบปลาดุกลาบเป็ดพกเล็ก
<laughs> เออ อืม อู้ลาบหมูก็ถาดเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยเนาะอืม
ลาบหมูก็ยำใหม่
ลาบหมูก็ยำใหม่ๆแม่ค้าก็มาเก่าๆ
แม่ค้าก็แม่ค้าเก่าๆ
<laughs>
แต่กับข้าวใหม่ๆ
เออดูเครื่องแน่นๆนะคะ <laughs>
คนคนคนละครึ่ง
ของน้องอยู่สุดเทิน ปลาทูก็ตัวใหญ่ๆ อืม คนเยอะมากค่ะตลาดวันนี้เดินอ้อมตลาดเลยนะคะ วันนี้เนาะ ของกินก็เยอะค่ะ อืม หาผักหาผัก อืม เอาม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 าของแซ่บเฮา ผักขะแยงผักขะแยง
อืม
เออผักขะแยง ของอร่อย แกงใส่หน่อไม้เนาะ
ครับ <laughs> กบอร่อย
เอ อ อืมผักงามกำเท่าไหร่นะ
กำละสิบบาท
โอ้เก็บมาใหม่ๆ อืมผักขะแยง